วันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ดร.อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มอบหมายให้ นายชวลิต เพชรหวง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 พร้อมด้วยนางอุบลรัตน์ กิมาคม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายมหามะ เภาซี แซการี หัวหน้าศูนย์อิสลามศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาในศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาดงตาล คณะครูโรงเรียนบ้านบูเก๊ะเบอราแง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบเงินช่วยเหลือจากคณะผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา ครูในสังกัด เพื่อเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของเด็กชายอัลฟุรกอน วายูโซะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านบูเก๊ะเบอราแง ตำบลอาซ่อง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ เป็นเงินจำนวน 11,860 บาท ณ บ้านพักผู้ปกครองของนักเรียนดังกล่าว